คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันนะครับ อยู่ในช่วงเวลา 6 โมงตรงนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็มี FC ขอมาได้ 2-3 วันแล้วนะครับ ทุกคนไปย้อนดูนะฮะมันเพิ่งขึ้นนะคอมเมนต์นะครับทุกคนบางทีมันเหมือนกับมันดีเลยนะขออภัยด้วยแล้วกัน ก็เดี๋ยวจัดให้เลยดีกว่านะฮะอันนี้คือขอมาตั้งแต่วันไหนอะรู้สึกว่าต้นเดือน 1 หรือ 2 นี่แหละ นะครับก็เป็นเกมพยัคฆ์แห่งโชคลาภหรือ Fortune Tiger นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูว่าช่วงเวลา6โมงตรงนี้เสือจะดีดหรือจะโหดร้ายแค่ไหนนะครับทุกคนทุนมา 1,000 เหมือนเดิมนะครับเบ็ด10ไปก่อนครับผม จะเอาเทอร์โบตั้งแต่เริ่มเหมือนเดิมไหม ได้อยู่นะทุกคนแต่ก็ใจเย็นๆเนี่ยแป๊บหนึ่งขอปั้นไปสัก เหลือสัก900ไหม หรือถ้าเพิ่มก็จะดีนะครับทุกคนไม่ต้องให้เหลือ900ก็ได้นะ เอาเฮ้ยโยนไหมอ่ะไม่โยน ได้ส้ม น่าจะต้องเปิดเทอร์โบแหละทุกคน โอเค เปิดเทอร์โบเลยแล้วกันไปครับ เอ๊ะเสือยิ้มแล้วเสือยิ้มแล้ว ยิ้มแล้วบอกแล้วว่าเสือยิ้มแล้วทุกคน เป็นไงเล่า โอ้โหประเด็นคือตัวแพงด้วยนะครับเนี่ยตัวแพงด้วยอีกนิดเดียว คูณ10มาทุกคนเอาพระเจ้าเฮ้ยอันนี้ตัวไม่แพงเหรอ <laughs> คิดว่าตัวแพง โอ้ เดี๋ยวนะ อะไรนะที่ตัวแพงอ่ะ ดูผิดนะทุกคน super mega 800 บาทนะครับทุกคนโอ้โหเขินเลยดอกนี้ คิดว่าตัวแพงเดี๋ยวโอ้โหอันนี้มัน8เท่า อันนี้แพงกว่าอีกนะแล้วก็ไล่ลงมาอันนี้จะแพงกว่าแล้วก็อันนี้แพงขั้นหนึ่งเลยนะทุกคนแต่ Y นี่แอดไม่หวังนะแอดจะคิดว่าอันนี้แพงสุดเพราะว่าอันนี้แอดจะไม่คิดนะครับตัว Y คงยากนะครับ เนาะโอเคโอ้โหเด๋อเลยทุกคน <laughs> เขินเลยครับผม ไปบอกตัวแพงเฉย เงินรางวัลก้อนโตไปอีก200 บาทครับ เอาจัดไปอีก16เลิกได้แล้วเนี่ยแป๊บเดียวเองทุกคน เอาละเสือยิ้มอีกแล้วโอ้โห วายมาอย่างเยอะ เสือยิ้มอีกแล้วโอ้โหไม่โยนว่ะทุกคน เฮ้ยวายมาโคตรบ่อย สงสัยจะได้อยู่แค่นี้อีกแล้วเหรอ ขอสุดๆหน่อยแล้ว โยนอีกสักรอบได้ไหม แอดคิดนะเดี๋ยวแอดจะต้องเพิ่ม bet อีกแล้วแน่ๆ โอ้โหไม่โยน ขนาด bet 10ยังร่วงไวขนาดนี้เลยทุกคนไม่กล้าเพิ่ม bet เลย เพิ่ม bet ต้องปิดโทโบก่อนไหม โอเค แอดจะเพิ่ม bet นะ ปิดโทโบก่อนโอ๊ย แหมกดผิด มันก็จะช้าไปเลยนะครับ เอ้ยโยนว่ะโอ้เป็นประทัด ตัวถูกอะทุกคน แต่ประทัดไม่ได้ถูกสุดนะครับบอกไว้ก่อน ได้อยู่คูณ10อะ จัดไปอีก 1,000 ครับผมดีนะเพิ่มเบ็ดขึ้นมานะครับก็จัดไป ไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมของดีมีอยู่จริงครับ super mega ไป 1,000 ครับ เดี๋ยวก่อน ประทัดนี่มันลองมาปะประทัดยังดีนะถ้าส้มจะถูกสุดนะครับถ้าว่าเป็นเกมนี้นะ เอาเรื่องได้ถอนไวหน่อยทุกคนจัดไปอีกอะไรครับเนี่ย ก้อนทองมาเคมตลอดเลยนะครับทุกคนรอบที่แล้วก็ก้อนทองแบบนี้หน้าลายนี้เลยนะครับ สงสัยจะสุดแล้วว่ะทุกคน นี่แหละ ที่แอดต้องการต้องเป็นแบบนี้ ของจริง <laughs> โอเคเดี๋ยวแอดจะขอไปที่ 1,500 แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะกำไรอะเนาะถ้ามันไม่เพิ่มขึ้นนะ ก็แอดขอไปไวๆถอนไวๆบ้างแล้วกัน นี่ไง แหมมันเคี้ยวทุกคนจัดเบ็ด30เลยซะดีกว่า มันต้องไปได้กว่านี้นี่ทุกคนตอนนี้เรามีกำไรแล้วเราวัดใจต่อไปเลยเนาะ อย่าไปเกรง ทุกการลงทุนนะครับต้องมีความเสี่ยงนะครับผม ก้อนทอง หูขาดช่องเดียวเอง ทำไมไม่มาให้หน่อย โอ้เปิดเทอร์โบไปเลยแล้วกันไปครับ bet 30เริ่มหนักใช่ไหมเนี่ย โอเคดอกนี้150ครับ อีก150ครับทุกคน เอาแล้วโยน bet 30ว่ะทุกคนโอ้โหเป็นตัวถูกสุดแต่เด็ประเด็น แหม่ เข้า bet หนักก็ถูกสุดอีกพระเจ้าช่วย เฮ้ยแต่รอบนี้มาเต็มทุกช่องเอ้ยทุกรอบเลยนะ เฮ้ยได้เพิ่มว่ะทุกคนว่า จะเลิกอยู่แล้วนะ ตอนแรก ไปต่อครับทุกคน โอ้โหพอดีเลย 3,000 <laughs> โอเคทุกคน 3,000 บาทนี้นะครับทุกคนได้กำไรไปที่ 2,000 บาททุนๆเลยนะครับตอนนี้เขาให้เราเพิ่มแล้วนะครับพี่เสือของเราบอกเลยว่ารอบนี้ถึงจะโหดนะครับแต่ก็โสดเอ้ยไม่ใช่นะครับทุกคนถึงจะโหดแต่ก็สุดโหดเหมือนกันจริงๆนะทุกคนอะไรครับเนี่ย <laughs> ปัญญาสุดยอดเลยทุกคนก็ ขอบคุณพี่เสือของเราแล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รุ่นกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนบอกเลยว่าไม่ต้องพูดเยอะของดีมีอยู่จริงครับผมอันนี้ก็แอดลองดูนะครับทุกคนช่วงเวลา6โมงที่เริ่มเล่นนะเดี๋ยวเจอกันในเกมหน้านะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะ PG หรือ PPD นะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับรอไปต่อเกมหน้าบายครับผม